สมองหรือระบบการหายใจ เอ่อผมบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นระหว่างเรารอเนี่ย ตะวันให้แพทย์ ตรวจแล้วก็ ก็ให้ บางอย่างเพื่อพยุงต่อไปได้ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าศาลเนี่ยจะตัด มีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวเด็กทะลุแก๊สเมื่อไหร่ ตะวันบอกว่าอย่างนี้ครับ อันนี้คือโค้ดคำพูดเข้ามาเลยนะเขาบอกว่า หนูยังอยู่ไหว ถ้าไม่ไหวหนูจะหลับไปเลย แต่หนูจะรอว่าศาลอาญาจะให้ประกันเพื่อนหนูเอ่อที่หนูเรียกร้องกลุ่มนี้หรือเปล่าเขาจะรอ ยังจะไม่รับการช่วยเหลือใดๆตอนนี้ ซึ่งเราคาดว่าศาลก็น่าจะมีคำสั่งภายในวันนี้ผมบอกว่ามันจะเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะก็อาจจะสั่งตอนเย็นก็ได้ ตะวันบอกว่ายืนยันว่าจะรอแล้วบอกว่าพวกเรา เขาก็เกรงใจว่าพวกเราไม่ต้องเป็นห่วงเขา เขาตัดสินใจแล้วฝากมาบอกว่าเขาจะรอและเขาคิดว่า สิ่งที่เขาเรียกร้องอ่ะ ถ้าแพ้ ถ้าเขาต้องสูญเสีย ก็ขอให้ทุกคนต่อสู้ ให้ได้สิ่งที่เขาต้องการที่เขาเสนอได้ไหม ผมบอกผมก็จะมาบอกเพื่อนฝูงพี่น้องเขาเนี่ยนะ แล้วเขาก็ขอบคุณทุกคน ก่อนออกมาผมยังยืนยันถามว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะมาเยี่ยมอีกทีจะมาแจ้งผลประกันเขาบอกว่า เขาจะรอ และเขาจะรอคำสั่งศาล ซึ่งถ้าคำตอบมันก็มีอยู่สองทางนั่นเองว่า ถ้าสิ่งที่เขาขอให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองไม่ได้ปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขนะก็คือการให้ประกันตัวไปตามสิทธิของเด็กพวกนั้นแหละถ้าให้ ก็คงเป็นทางออกที่ที่ดีสำหรับทุกๆฝ่ายเพราะก็ไม่มีใครเสีย อันนี้คือสิ่งที่เขาฝากมาบอก ชัดเจนนะฮะครับ วันนี้ผมก็บอกกับท่านอธิบดีศาลอาญาว่าสิ่งที่น้องเขาทำเขาไม่ได้กดดัน เขาทรมานร่างกายเพื่อเรียกร้องให้สังคมและศาล อัยการตำรวจเห็นว่าสิ่งที่เขาเรียกร้องเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงจังนะ เขาไม่ได้ยื่นจดหมายฉบับเดียวแล้วจบ แต่เขาเอาชีวิตที่เขารักและหวงแหนเนี่ย มาเป็นเดิมพัน เพราะคำตอบที่จะตอบคุณก็คือว่า ถ้าเขาเรียกร้องแบบนี้ ว่าให้ประกันตัวนักโทษการเมืองผู้ต้องหาทางการเมืองกลุ่มนี้ที่ดินแดงเนี่ย แล้วทางศาลอนุญาต ให้ปล่อยตัวชั่วคราวเขาก็เขาก็คงต้องทำตามที่เขารับปากกับศาลไว้กับสังคมไว้ แต่เขาอยากจะบอกว่าผมพูดแทนเขานะตรงนี้ว่า ไม่ใช่ชัยชนะเหนือศาลหรือเป็นการบีบบังคับศาลอยากให้ผู้พิพากษาเข้าใจตรงนี้ แต่เป็นเรื่องของการที่เขาอยากให้สังคมเปลี่ยนแปลงไป มีหลักเกณฑ์มีกติกาที่คุ้มครองสิทธิ์ของทุกคนน่ะรวมทั้งลูกหลานผู้พิพากษาลูกหลานสื่อมวลชนว่าวันหนึ่งจะไม่ถูก จับกุมคุมขังโดยไม่ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งๆที่ยังปฏิเสธอยู่นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะว่าในข้อเรียกร้องอื่นๆเนี่ยในการปฏิรูประบบกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ทางกระทรวงยุติธรรมก็ดีกสมก็ดี ก็ก็ก็รับจะดำเนินการต่อซึ่งเขาเข้าใจเขาไม่ใช่เป็นเด็กไม่มีเหตุผลว่าจะต้องให้เสร็จภายในวันนี้พรุ่งนี้นะฮะผมเห็นว่าสังคมกำลังเปลี่ยนแปลงแล้ว อย่างน้อยที่สุดถ้าศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือให้ประกันตัว น้องๆอีกแปดคนที่เขาเรียกร้องเนี่ย ก็ให้เห็นว่า เริ่มมีความเข้าใจกันครับสังคมหันหน้ามาคุยกันได้ ถูกขัง ทุกคนเนี่ยอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีตามกฎหมายก็คือต้องพิจารณาคดีในระหว่างพิจารณาคดีถ้าคุณไม่รับประกันตัวคุณก็ติดคุกไปเรื่อยถ้าพิจารณาสิบปีก็ต้องอยู่สิบปีอ่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นขั้นฝากขัง ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่ยังไม่ได้ฟ้องซึ่งถ้าฟ้องแล้วก็คงจะใช้เวลาอีกนานครับ ที่พูดได้และไม่เป็นการรบกวนสิทธิ์ของครอบครัวกับเด็กก็คือว่าอย่างนี้ฮะ พ่อแม่ของทั้งตะวันกับแบมเนี่ย เขากังวลมาก คือบนความกังวลที่เข้าใจสิ่งที่ลูกต่อสู้เนี่ยเขาก็ถามคำถามเดียวว่าแล้วเมื่อไหร่ศาลจะสั่ง แล้วลูกเขาจะอยู่ต่อไหวหรือเปล่า คืออันนี้ตอบตอบเองนะฮะไม่ได้ถามพ่อแม่เขาเพราะว่าผมก็เป็นคนมีลูก ถ้าเป็นผมผมก็จะต้องขอร้องกราบให้ลูกเรากินอะไรไปบ้างหรือกินยาตามที่หมอสั่งเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ดีเลยอ่ะอาการของเขาอ่ะมันมีความสุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสีย ตอนนี้ผมเข้าใจว่าหัวจิตหัวใจของพ่อแม่เนี่ย ก็ ก็เมื่อคืนไม่ได้นอนเขาไม่ได้นอนหลับไม่ได้นอนมาแต่เช้า ก็ผมก็ไม่รู้ว่า คือเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ เป็นบทละครดราม่าที่จะขอให้คนเห็นใจมันไม่ใช่หรอกคุณถามก็ต้องตอบ ผมก็จริงๆก็คือพ่อแม่ก็คงไม่ต้องการสภาพแบบนี้ แล้วก็ ยังไม่รู้เลยว่า คุณลองเป็นพ่อแม่ที่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกจะอยู่กับเราจะกลับไปบ้านไปด้วยกันได้หรือเปล่ามันก็เป็นอารมณ์เนี้ย